สนุกปะ ผมเคยผมเคยเล่นมันไม่มีไจโรอ่ะ ก็แล้วก็ไม่เล่นอีกเลยอ่ะ
เออ
แม่งเล่นอย่างยากอะเล่นอย่างเล่นแล้วมึนอ่ะ
โอ้มีคนฟาร์มเลย
เหมือนรถจอดโกดังเลยโกดังมาร์คผมอ่ะ
เฮ้ยมีคนกินยาน้ำ
ไม่มีจริงว่ะ
ดาเซียจอด
เออมีคนกินยาน้ำมาด้วยบ้านสองชั้นอะ อะไรครับเนี่ย
เออใช่เหรอวะ
มีคนเปิดประตู ต้องให้รื้อเหรอครับเนี่ย
หน้าไปสภาแล้ววะพี่ลงล่าง
เนี่ยมันฟาร์มมาอย่างเงี้ย น้ำมันอยู่ในรถครับ
อืม
ตอนไปแข่งใช้เครื่องกลางครับ
อ่า
เออทักมาไหนอ่ะเพจหรือเฟซ
อืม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 
เดี๋ยวลงมาตีมาแบบไปตอบนะ
บิดคมคม
<laughs> ปิดอ่ะเอิร์ธโอ้ต้องต้องสองพันเหรียญอ่ะเอิร์ธพันพันเหรียญแชทมันไม่เด้งอ่ะดิ คือมันข้ามมาแล้วอ่ะแล้วถ้าอีกพันหนึ่งคือแชทมันเด้งเลย
ปิดฉาก
เออ
อยู่ไหนหมดวะ
เมื่อกี้ปะ
เอาครับ ไปปีนสะพานดีกว่าพี่เทน
ไปเดไปเดไปเด
สะพานไหนอะซ้ายขวา
เฮ้ย แล้วตัวเองเลย จะมีคนจริงเหรอวะ
ซ้ายขวา ไม่อดกินข้าวที่สอง <laughs> นี่เหมือนโดนดักเลยว่ะ รอแลมีคนดักเว้ย
เออ
แม่งนั่งอยู่ข้างหน้าเลยอะ
ขึ้นสะพานเลยครับ
เนี่ยนอนอยู่ตรงเนี้ย ขึ้นทางไหนวะ
ไม่รอแล้วครับ น่าอยู่
ดูว่าคนดูทีเดียวติดอะ
นั่ง น่านั่งอยู่ชิวๆเลยอะหน้าสะพานอะ
เนี่ยทีเดียวติด สะพานนี้มันเป็นของผมไหม
ในเรื่องราวที่ได้ เออลุกนอนหน้าสะพานอะบึบเสียงไอ้พึบ
โดนกูแน่มึงโดนกูแน่กูปีนขึ้นมาแล้วมึงโดนกูแน่ มึงเตรียมกูยอมกูเลยหม
กินยาน้ำด้วยพึบ
เอ้ยมาขับรถออกขับรถ วนไปเขา เขาซ้าย
มีรถจอดนะครับ
เสียง เสียง
อืม
เสียงมันกินยาน้ำไม่รู้อะไรเงี้ย
มันขับจิ๊บออกไปคัน
โอ้คำพูด
มันรู้เหรอวะหรืออะไรวะ
ตอนแรกแม่งกินยาน้ำอยู่เลย
หรือเพื่อนมันโดน รถจอดอยู่เขาใหญ่
ไม่มีฟีด
จอดทำไมวะ
มันเห็นไอ้โทอยู่บนนี่เปล่า
เนี่ยจอดอยู่เนี่ย
มันเลยกลัว
มันก็มีรถจิ๊บขับไปตรงเนี้ย
มันหมดอีก
เออฟักอยู่แล้วล่าสุดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรือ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 ไปดักเรือหน่อย
อยู่ไหนนะ
เอาเลย เอาเรือมา
ไม่มีตะขบอ่ะ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่อยู่ใต้เรือเห็นตัวเดียวเองตัวยิงยิงนอกอะ
อยู่หลังเรือเลย
อืมฮึ
ตัวเดียวอะ
ซิกูซิกู
อืมตัวหลังเลย
นี่อีกเหรอ
อืม ดำน้ำอยู่ จมน้ำตายปะ ยังไม่ขึ้น
Marked a location.
ไปเอารถกัน รถมาแล้วมาพี่เทน
Watch out!
ข้ามสะพานมาสะพานไหมเนี่ย
เฮ้ย โดนเนี่ย
โอ้โอ้ย
ขับมา ขับมาขับมา
อืดจังเลย ลืม
เพื่อนไอ้เหี้ยนี่อ่ะ
โอ้น็อกวงเหรอวะทำไมโอ้น็อกวงโอ้
เพื่อนไอ้ตัวที่
ไอ้ผมยิงติดหัวแล้วแม่งน็อกวงไอ้ตัวเนี้ย
เออ
อืม แมนยูมันมั่วไหมเมื่อคืนอ่ะ
มึงเดินไปเอารถเหรอเองมีรถปะน่ะ
ผมมีผมมีผมเดินมารถ แต่รถมาพี่เทน ข้ามมาแล้ว ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว ไม่
Watch out!
นี่
เอาหมด
ตุย โฟแปด อีมันนมมันแรงมับอีมันนมมันแรงมับ
ตกว่ะ
อุ้ยเฮียอะไรเต็มเลยน่ะ
โอ้
ต้องโดนโดนเหยียบ
ลืมอ่ะลืมอ่ะ
ไอ้โดนเหยียบ
โว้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 สองตีเลย
สองตีแล้วมันยิงกันอยู่
ตัวเตอร์
มีนะอยู่ในหลุมอ่ะ
ขวาเดินอีกตัวเติมขวาขวาต้นไม้ต้นต้นไม้เดินขึ้นเขาไปแล้ว ต้นไม้ต้นนี้พี่จะถึง เดินลงล่าง
ในหลุมตัวนึง
น็อก อืม
ชุบกันเยอะ อืม
ไม่มีอาการเหรอ เฮ้ยมันดักสะพาน ตอนนี้เพิ่งข้ามมา
อ่าครับ อ่า เบ็ด
เราต้อง
ตาโอเลตาโอลา
เอาเลย
เลตาโอลา
อืมขึ้นมองหน้ากูอีกไอ้เหี้ยนี่ ไอ้ยังกูเห็น
มาโลนะไม่รู้อะพี่ เห็นเวียดนามมันพูดกัน อุ้ยค้างอุ้ย
เฮ้ยนะกูรถเลื้อนไอ้เหี้ยแม่งขับอยู่
นี่ละ
ขี่ลงไปแล้ว
เฮ้ยลมเป็นไรอ่ะ
รถแม่งชนหินรถแม่งชนหิน
ตาโอเลตาโอลา What the fuck
ชนหินแม่งลอยขึ้นฟ้าเลย
เฮ้ย
เฮ้ยในเมืองมี
เอ้ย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  ตาโอเลตาโอลา
เข้าข้างในไปแล้ว ลองไปเติม วันมอ
ตาโอเลตาโอลา
Excuse me มันบอกขอโทษ
โอ้กลับมาทางนี้โคตรแหลกอะ
กูยิงไม่น็อก ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย ขอประทานอภัย Excuse me I'm so sorry
ตุกจัด
เออตกจริงตกจริง
เฮ้ยหลุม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 มีโอ้เต็มเลยมีรถเรือนด้วย
มันอยู่ในหลุมอะนะ
หลุมผมเลย
ที่นี่ดู ดี เอ็กซ์ ยิง
สี่ตัว
โอ้ยน้ำมันหมดน้ำมันพี่หมดพอดีน้องแข็งแรงไว้
ผมรออยู่ยังไม่ลงไป ไม่กล้าลงว่ะ
โอตาลาเลวตาลาลา
ไปมาแล้วก็เป็น
ไม่ใช่
ยิงอืม
โอ้ มันหมดอะไรวะ
อยู่ในรถอยู่ในรถ
ตาลาเลวตาลาลา
จำไว้ว่ามีกล่องสองกล่องที่แอบได้ โดนมันแข่งแม่งโดนใครไปหลุมอะ
ไปดูไปดู
น้ำมันหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห มันก็หมดอีก
อยู่ในหลุมวะนี่วะเนี่ย
อืม
เฮ้ยเจอ
เรียบร้อย
อ้าวไม่ใช่ตัวเดียวเหรอ
ไม่ใช่
นี่ไง
โว้โว้โว้โอตาลาเลวตาลาลาไอ้ตีน่ะ
เออเออ
โอ้ย เอาละ
เฮ้ยเกือบสยองไอ้เหี้ย
แล้วมันอยู่ในหลุมข้างๆกันเนี่ยนะ โคตรเวอร์
นึกว่านึกว่ารถไอตี้มันแหละ
โคตรเวอร์ โอ้ยชน
สกินอย่างอ้วนอ่ะ
ใจ
ใช่มันเริ่มมีอาการ
โอ้ย อุ้ยมีสองตัวเลย
ใช่แง่ง ศูนย์วิจัยหรือเปล่า อยู่ในเอหรือเปล่า ไม่ใช่ เออ ไม่ได้เช็คบ้านเลยดูเรือนเอ้ย
อ้าว
อ้าว
เปิดฆ่าตัวตายเฮีย
ตีไว้ตาย
ฆ่าตัวตายเฉย
ไม่ใช่ต้องสี่หนึ่งวะวะ
เยอะไงเรา
ตอนที่ตัวซีเคทว่ะ
อันดับหนึ่งในการซ่อนแอบครับ
มันไม่มี
โอ้อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเขาให้ถึงห้าสิบเคเอาดี
นอนอยู่ริมรั้วในป้อมเปล่า